損じん。
<laughs> ตอนแรก ตอนแรกเตรียมกันว่ามีดอันเดียว
เอามาเปิด
โอ้ นี่มันเป็นแบบทรงจินวู
กำลังมา
กำลังมาแต่มันไม่ถืออีโต้นะโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนแรกคือเราจะมาถ่ายรีวิวสินค้าแต่ว่าสินค้ามันกล่องใหญ่มากนะครับนะก็วันนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปรีวิวง่ายๆนะจากค่ายเกมนะครับเขาก็แบบอยากจะส่งของมาให้เรานะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยรบกวนคุณบูมคุณเจมส์นะเปิดให้ผมหน่อยนะเออเราก็อยากรู้นะว่าเขาบรรจุอะไรมาใหญ่ขนาดนี้นะครับก็เป็นเอ่อของจากค่ายเกมที่ชื่อว่าเบเชดด้าบูมรู้จักไหม
เบเทต้าเหรอ
เออเบเชดด้า
ที่ทำสกายริมเหรอ
ที่ทำ Skyrim ทำเอ่อ Fallout ใช่ไหม
รู้จักรู้จักเบเทต้าอ่ารู้จัก
อ่า Fallout แต่อันนี้เป็นเอ่อเกมที่ชื่อว่า Indiana Jones อ่าเป็นหนังด้วยถ้าบูมเคยดูนะที่แบบมันเข้าไป
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
สุสาน อ่าแล้วก็เป็นคนอินเดีย
ไม่ใช่ไอ้
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
มันล่าสมบัติ
เอามาสมบัติไม่เกี่ยวอินเดียใช่ไหมอ่าก็เป็นศาสตราจารย์อินเดียนานะครับนะชื่อไทยคือโจรนะฮะแล้วก็สึกทำตัวเป็นโจรจริงๆอีกนะ <laughs> เข้าไปปล้นสุสานแล้วก็สุสานมันก็เกิดความหายนะ
กล่องใหญ่ยังวะ
เออเนี่ยมันกล่องใหญ่ขนาดเนี้ยดูดิ
โอ้นี่ดู
อืม อันนี้คือ เฮ้ย อันนี้เป็นเกมนอกกระแสนะ
เหรอ
ใช่คือเป็นเกมฟอร์มยักษ์ที่แบบถ่ายทำเหมือนหนังเลย แล้วก็เหมือนดูหนังเลยคือไปลองเล่นมาละแล้วคือเขาก็วางจำหน่ายมาสักระยะละแต่ว่าของมันเพิ่งมาถึงเพราะว่ามันติดตม
อ๋อ
<laughs> เขาบอกคนนึกว่ามึงจะซื้อขายอะไรกันอะก็เลยเอามาตรวจภาษีก่อนนะนะอ่าทีนี้มันก็เลยแบบโอ้โหดีเลย์เลยครับเนี่ย ชี้นะครับคือมันใหญ่มากนะคุณผู้ชมดูขาบูมหมายถึงขาบูมใหญ่นะฮะโอเค ทีนี้คือมันทำเป็นธีมแบบเหมือนเปิดกล่องสมบัติเลยนะเนี่ยอ่าฮะ เริ่มเริ่มเทิม
ตรงไหนสวยอ่ะตรงนี้อ่ะ
อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นข้างหลังนะฮะ บอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่การผจญภัยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอินเดียนาโจนนะซึ่งภาคเนี้ยจริงๆคือจุดเด่นมันคือมาที่ประเทศไทยด้วยคือไปสุโขทัยใช่ใช่ใช่มันเป็นแบบวัดสุโขทัยนะทุกคน พอมีถอดกล่องออกมาแล้วโอ้โหแม่งใหญ่มาก นี่ต้องเก็บเลยเนี่ยใหญ่ๆนะครับ โอ้มีลอนดอนมี สติกเกอร์แบบทำเป็นธีมสมัยก่อน
เป็นไงบ้างข้างในอ่ะ
ให้ทายนะมันต้องมีแบบของกินอยู่แน่นอน
อันนี้เหมือนไอ้ยังมีเครื่องบินเลยอ่ะ
เฮ้ย
ให้เปิดมาเครื่องบินเหล็กเลย
มีเครื่องบินด้วยเหรอ
บินเหล็กเลย
เออว้าวอันนี้เครื่องบินของพระเอกนะตั้งแต่ยุคเอ่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคุณผู้ชมเพราะว่าสงไออินเดียนาโจนนี่น่าจะแบบตั้งแต่แบบ
อ่า
ปีหนึ่งพันเก้าร้อยกว่าๆคือมันเก่ามากนะเป็นหนังเก่าโคตร
อืม โอ้นี่ทำดีไว้เอาไปเปิดดูดิอ่ะ
ๆอ่ะ โอ้โหนี่กล่องเชี่ยตอนแรกผมนึกว่ากล่องแบบพลาสติกนะมันกล่องเหล็กนะคุณผู้ชมนะ
กองเหล็กหมดเลย
เออมันกล่องเหล็กอินเดียนาโจน The Great and the Great Circle ขออภัยนะคือ <laughs> มันค่อนข้างแบบ
อันบอกไอ้โคตรเฮีย
พื้นที่ <laughs> พื้นที่จำกัด <laughs> คนอื่นเขาตั้งกล้องดีๆใช่ไหมเออไอเราที่เป็นแบบตะลุงตะลุย
อ่ะนี่นี่นี่เอาวางไว้บนนี้อ่ะ
อ่ะอ่ะโอเค
อ่ะวางไว้บนนี้อ่ะ
อ่ะเปิดให้ดูหน่อยซิว่ามีอะไรกล่องเหล็กเนี่ย
ไอ้ดีน่าโจนเปิดมา
โอ้ยกูว่ากล่องเกม Xbox ชัวร์เลยอะ
อุ้ยอะไรเนี่ย
อะไรนั่นคืออะไรอะ โอ้ยนี่เขาทำตั้งใจมากเลยนะ
อืม
อะไรอะพังปะเนี่ย
ไม่มาบอกมันน่าจะให้เราเปิด
มันน่าจะเป็นหินสักอย่างปะ
หิน หินสมบัตินี่ไง
อ่า อักขระรูน อ๋ออันนี้คือบูมอ่านออกไหม
ไม่ออกมันอยู่ข้างหลังไม่เหรอ
อะไร
แปลอยู่ข้างหลัง
ไม่มันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบรหัสมอส
นั่นน่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อมันบอกว่า all maker and the great circle อันนี้มัน serial number แล้วมั่วใช่ไหมแล้ว อันนี้น่าจะเป็นรหัสลับอะไรสักอย่างนึงนะฮะเอาไปเสียบในเกมนะฮะ เดี๋ยวนี้เขามีระบบนี่ไงก็คือเอาไปวาง
ไอ้สัตว์นี่ต้องอันนี้ต้องเซ็นเซอร์วันนี้ไม่ใช่โค้ดเกมนะเนี่ย
อะไรนี่โค้ดเกมเหรอ ไอ้เชี่ยนี่ขโมยกูละเออว่ะจริงด้วยนี่มันโค้ดเกม redeem ฟรีนะเดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์ไว้ก่อนแล้วมันมีระบบสแกนวะเอาไปวางหน้ากับหน้าจอแล้วแบบมันก็จะสแกนให้เราเลย
กูว่า
มันคีโมกูพูดไปเรื่อย
Steam ไม่น่ามีระบบนั้นแล้วมั้ง
<laughs> มันพูดไปเรื่อยขอไปนะทุกคนโอเคครับอ่ะ อันนี้คือโค้ดเกมนะฮะปกติสมัยก่อนเขาจะต้องเป็นแผ่นซีดี นะเพราะว่ามันแต่ก่อนเขาเล่นเกมผ่านแบบเครื่องเพลย์
เห็น spoil แล้วกูไปเห็น spoil แล้วเสือกเห็น spoil อ่ะ
อะไรเห็น spoil
อ่ะดูนะ
อ่าอ่าตื่นเต้นตื่นเต้นใหม่
อ่ะ ฮึบ
เฮ้ย
อ๋อเป็นลูกโลกเหรอ
เฮ้ย
โอ้เป็นลูกโลกว่ะ
เฮ้ยกูกำลังอยากได้พอดีเลยเชี่ย
เออเออ ลูกโลกสวยว่ะ
เฮ้ยสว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 ยผม
ไอ้ไปตั้งบ้านใหม่โอ้โหสวยนะเนี่ย
ผมอยากได้มากมานานมากโอ้โห โอ้โหลูกโลกอย่างนี้นี่คือผมว่าหลายพัน
อืม
หลายพันมากนะครับ
นี่ยังเป็นสยามอยู่เลย
อ๋อนี่แผนที่เก่าเอ้ยนี่แผนที่จริงด้วยนะเนี่ย
ยังเป็นสยามอยู่เลยนี่
โทษนะฮะขออนุญาตซูมนะครับ อ่ะ โอ้นี่เป็นตั้งแต่สมัย หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับเขาเขียนว่าตรงนี้คือทวีปเอเชีย
อืม
หิมาลายันนะครับ
นี่ North America
อินเดียนาโจนนี่มาจาก
อเมริกายุโรป
North America นะ แล้วก็ไอ้นี่เส้นสีแดงนี่น่าจะบินเป็นเส้นทางการบินนะฮะ
ใช่ใช่
นะครับที่พระเอก พระเอกมันบิน
อืม
อ่ะบินนี่เครื่องบิน บินฟู่มาผมจำว่าในเกมในเกมเราต้องไปอิตาลีก่อน อิตาลีนี่คือพวกวาติกัน
อืม
อ่ะอิตาลีวาติกันผมเพิ่งรู้นะเพิ่งรู้ตอนอายุจะสามสิบเนี่ยว่าอิตาลีคือวาติกัน
ไอ้พวกโรมัน
เออพวกโรมันเออเพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะว่าแบบเขาเป็นแบบศาสนาที่แบบเคร่งศาสนามากในยุคสมัยก่อนที่แบบเป็นโป๊ปเป็นอะไรนะอยู่อิตาลีผมเพิ่งรู้เหมือนกันแล้วก็บินข้ามมาทะลุมาถึงไทยนั่นเองนะครับก็คือสุโขทัยนี่ตรงนี้นะสุโขทัย
อืม สยาม
สุโขทัยนะครับนี่ แต่แล้วไม่มีอะไรแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เฮ้ยแต่ก็คุ้มอยู่นะ
เขาให้ลูกโลก
เออได้ลูกโลกมา
ลูกโลกมาลุง
<laughs> เฮ้ยเราจะได้
ลูกโลกเก่าด้วย
จริง นี่เราก็ได้เรียนรู้เลยดิโอเค
หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว
หมดแล้ว อะไร
แม่งมีอยู่แค่นี้แหละ
เออไอ้แต่ก็คุ้มอยู่ขอบคุณมาก
เอาไว้เอาไว้ลูกเอาไว้เกมของลูกโลกมาอ่ะเนี่ยสวยเลยเนี่ยเอาไว้ประดับบ้านเนี่ย
จริง
คลาสสิกเลยอ่ะ
โหนี่มันฐานไม้เนี่ย
เออ หนักด้วย
เออแล้วสมัยก่อน
ระวังมันหักไอ้สัส
<laughs> กูก็เล่นเหมือนเด็กปัญญาอ่อน เอาไปถือไปทั่วเลยครับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปการรีวิวแบบหมาหมาแมวแมวนิดนึงอ่ะไปแกะเครื่องบินให้นิดนึงนะขอบคุณมากเราจะได้บินเล่นเอาไว้ให้เด็กสาวขวบบินฟิวชู
มันเอาเข้าปากได้ตายนะเนี่ย
<laughs> เหล็กแท้
แม่เครื่องบินเหล็กเลยนะเนี่ย
เหล็ก
เออมีดีไซน์ด้วยดิ
อ่านี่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  มันคือเครื่องบินในเกมนะครับที่เป็นเครื่องบินที่สามารถลงจอดในน้ำได้ด้วย
อืมอืมใช่อ่าใช่
ตั้งแต่สมัยเกือบร้อยปีที่แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วแม่งบนโลกเราแม่งสร้างของอย่างนี้ได้จริงๆตั้งแต่หนึ่งร้อยปีที่แล้วคุณผู้ชมนะครับแม่งแม่งโคตรโหดเลยจริงๆนะ เฮ้ยออกแบบมาโคตรเท่ครับ
อืมเอาไว้ตั้ง
ให้มันมันจะได้รู้ไงว่าเป็นเหล็กจริงๆแล้วก็เป็นแม่เหล็กนะครับ
อินเดียนาโจนเนี่ย
อินเดียนาโจนโอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับกับการมารีวิวของที่เขาส่งมาให้แล้วก็ติดต่อมอนะครับนะก็วันนี้ <laughs> ขออนุญาตนะครับขอบพระคุณทางเกม Indiana Jones and the Great Circle นะครับนี่สามารถหาซื้อได้ทาง Steam นะครับแล้วก็มันเป็นเกมนอกกระแสนิดนึงเพราะว่า มันค่อนข้างอินประวัติศาสตร์มากแล้วก็มันเป็นเกมจากหนัง
น่าน่าเล่นแล้วนะกูกูกูจะไปซื้อเล่นแล้วนะ
อ่ามึงจะไปซื้อเล่นนะอ่าเดี๋ยวมึงเอาคีย์มาแล้วกันนะ
เอากี่ไปเติมเลยอะ
มันเหมือนดูหนังเลยจริงๆนะครับก็สำหรับวันนี้ครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบพระคุณลูกโลกเก่าๆอันนี้น่าจะหนึ่งร้อยปีที่แล้วนะครับ
อันนี้เก่าจัดเลยเนี่ย
หนึ่งร้อยปีที่แล้วจริงๆนะครับแผนที่โลกเป็นแบบนี้นะครับบางจุดนี่ก็
ยังไม่มีบอก
ยังไม่มีบอกเลยนะประเทศจีนนี่ยังไม่มีเลยนะ
ญี่ปุ่นอะไรยังไม่บอกมันมันยังไม่ขึ้นเลยยังไม่เจอไง
อ่าญี่ปุ่นยังไม่ขึ้นมาเลย นะเพราะว่าประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเพิ่งมาเจอได้ช่วงไม่นานนะเอ้ยแต่เขาก็เจอมานานแล้วนะตั้งแต่ยุคซามูไรปะ
อ่าสมุไรพวกพวกอังกฤษเข้ามา
ซามูไร อ่าพวกอังกฤษสเปนใช่ไหมมีอังกฤษกับสเปนเข้าไป
เอ่อพวกยุโรปฝั่งยุโรปเข้ามา
นะถ้าใครอยากดูก็ไปดูหนังเรื่องโชกุนนะ
เออ
อ่าเรื่องโชกุนนะลองหาดูนะครับเพิ่งได้รางวัลด้วยนะอ่ะโอ้ก็วันว่าเอาเป็นว่าครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทางอินเดียนาโจนอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอบพระคุณของที่ส่งมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบพระคุณคนดูที่เข้ารับชมนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับคุณผู้ชมแน่ขอบคุณครับขอบคุณบูมครับนี่หล่อเลยนะ <laughs> ยิ้มหล่อเหมือนเดิม
เดี๋ยวไปเติมโค้ดก่อน
<laughs> ไปเติมโค้ด โอเคก็ตอนแรกนะครับคิดว่ามันเป็นแค่ลูกโลกโง่ๆกับไอ้หนังสือนี่ใช่ปะ
อืม อืม
ที่มันมีเครื่องบินเว้ย
อ่า
ทีเนี้ยเขาบอกว่า เออจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เครื่องบินเนี่ยมันคือกุญแจเว้ย
อ๋อเหรอ
ใช่มันคือกุญแจที่สามารถเอามาเปิดตู้เซฟของลูกโลกนี้ได้เว้ย
อ๋อ
อ่าเหมือนแบบใครอยากจะซ่อนเงินเมียอย่างเงี้ยก็สามารถแบบซ่อนเงินเมียในลูกโลกได้
แล้วเปิดไง
คีย์ก็คือบูมจะเห็นไอ้เส้นนี่มันเป็นเส้นแดงๆนี่ปะ
อ่า
อ่าลองเอาเครื่องบินนะหมุนไถบินไปตามรอบโลกรอบลูกโลกเออลองบินไปสักจุดหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
อ่ามันจะต้องมีสักจุดหนึ่งที่แบบมันจะเกาะแล้วมันจะเปิดได้เว้ย
อ๋อ
มีไหม
ไม่เห็นจะเกาะเลย ไอ้ ไอ้จ้า
เฮ้ ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาใหม่ดิ มันอยู่ตรงไหนอะ
นี่มันอยู่ตรงนี้
อ๋อเหรอ อ๋อมันอยู่ข้างล่างอ๋อ
อ๋อเนี่ยมันมีสลักอยู่เนี่ยมันมีสลักอยู่
เออแปลกดีไอเราตอนแรกก็นึกว่าอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมไม่ใช่เว้ยเฮ้ย
ปิดคืนไงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อะไรพังเลยแล้วนี่อะไรอะ
เออว่ะ
เอาออกมาดูดิ
เอามีข้างในอีกเหรอวะ
เอามีมีของมีของคืออะไรสักอย่าง
อ๋อเขาเพิ่งรู้ว่ามีอีก
เออแปลกดีเว้ย
เป็นหนังสืออะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อ๋อเป็นแบบเอาไว้ซ่อนอะไรสักอย่างได้แล้วกัน
อืม
เอาเป็นว่าถ้ามีอะไรสำคัญก็สามารถเอามาซ่อนได้ นะฮะนั่นนี่คือรหัสลับเปิดสมุดอีกเหรอ
ไม่ใช่มัน มันติดติดไอ้นี่อยู่
อ๋อติดติดลิด อ๋อน่าจะเป็นหนังสือที่เป็นเป็นแบบ
ไดอารี่ปะ
ของอินเดียนาโจนป่ะคนสมัยก่อนเวลาจะทำอะไรมันไม่มีมือถือไง
เออมันก็จะเขียนลงเนี่ย
เราต้องเขียนลงนะฮะ
เขียนลงไดอารี่
บันทึกการเดินทาง เฮ้ยอะไรอ่ะ อืมนี่คือ for your next journey นะครับแล้วก็มีลายเซ็นปลอมๆมา
อืม
<laughs> ใครก็ไม่รู้ นะก็มีเท่านี้ ลูกโลกตอนแรกก็นึกว่าจะหมดแล้วนะจริงๆคือถ่ายคนละวันนะเนี่ยแต่เขาสั่งมาแก้ <laughs> เขาสั่งมาแก้
แล้วก็รู้ว่าเออเจ๋งดี
เออมันเจ๋งดีนะฮะเป็นกิมมิคของลูกโลกเลยนะครับแต่ปิดน่าจะต้องใช้แรงหรือเปล่า ลองใช้แรงทั้งหมดของบูมปิดดูดิ
รู้ว่าพังมันมีสลักล็อกอยู่มันไม่ต้องปิดแรงขนาดนั้นหรอก
<laughs> อ่าโอเค นะเปิดให้ดูใหม่เออมันก่ออย่างนี้มันเปิดเงียบขึ้นมาเลยนะ
เออ
เออแปลกดีเว้ย
เมื่อกี้ทำได้เมื่อกี้ทำไม่ได้แล้ว
<laughs> ช่างแม่ง โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกโลกอินเดียนาโจนที่เป็นที่ซ่อนสมบัตินะเออเจ๋งดีนะเออเจ๋งดีนะครับ
ตอนแรกนึกไม่มีอะไรนะ
จริงนะไว้แบบเฮ้ยส่งลูกโลกมาแค่นี้เหรอโอ้
แล้วโลกเปิดได้ไหม
โอเคครับทุกคน วางไหนดีอะวางตู้ไหมในตู้เลย ชั้นตู้มันเขาทำเป็นนั่นไว้ยัง
มันมัน
ลองเปิดดูดิ
มีปลาอยู่
<laughs> เออ บาย มีเหยื่อปลอมอยู่นี่ อ่า
กระจกแตก
ชื่อ
แล้วทำไมถึงมี
<laughs> มีเหยื่อปลอมเลยของดีแล้วก็มีเบ็ดมันใหม่ครับว่า
นี่ยังไม่แตกใช่ไหมเนี่ยหนักนะ
อ๋อเหรอไม่น่าแตกลองเปิดไฟดิไฟอยู่ข้างตู้สวิตช์มีปะ อ่า เฮ้ยดูดีเฮี้ยๆแล้วให้ดูดีอย่างนี้คือต้องวางยังไงนะโต๊ะกินข้าว
เออตรงโต๊ะกิน
เออ
โต๊ะรับแขกอะเนี่ยกลางนี่ไงแล้วก็วางตึงมาตรงกลางแค่นั้นก็สวยละ
เออจริง จริง ดูเท่เลยขอบคุณนะครับโอ้โห
ใครมาบ้านจะได้ให้เขาหมุนด้วย
จริง <laughs> จะหมุนทำไม